ผมอยู่ในโอเรมอน ก็ คุณคุณต่อมาตรงนี้คุณมาตรงนี้ทำไมคุณก่ออยู่ชั้นบนก็ต้องก่อกระโดดลงมาข้างล่างเข้าใจไหม โอเค อ่าตรงนี้แหละที่รักของชั้นบนเหมือนตอนนั้นอะจำได้เป้า จะปรับมืดมากเลยเนี่ยอะไรเนี่ย สามโมงมืดขนาดนี้ฝนตกดำปีอู้ ต้องไปหาหินอีก แล้วเราแล้วเราแล้วเราก็ทำห้องพิเศษเหมือนตอนนั้นจำได้หรือเปล่า
จำได้
ผมผมจะทำชั้นชั้นอื่นชั้นนี้ไม่เอา ทำเป็นห้อง
ไป
วัด
ตกจากที่สูง
ใช้ดาวไหม
ไม่เพราะว่า
ดาวศูนย์ใช่ไหม
ดาวมีสิบสี่
เอาไปเอาไปคือผลไม้เกล็ดยักษ์
ไม่เป็นไรหรอก
แล้วผมจะเก็บก้อนหินทั้งหมดไง เมื่อผมเนี่ยจะช่วยคุณสร้างห้อง ที่เหมาะสมกับคุณ หินเมฆ มีปลาด้วยเอาไป เอาไป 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 ถึงพลังงานความเหนื่อย
วัตถุดิบน้อย
ว้าย เอาไปมันชัดๆไม่ อยากเห็นดับบอร์ดสตูนึงเลย กล่อง อันนี้กล่อง หาอะไรกินดีกว่านี่ไงปลาหมึก ออตพูดอะไรเนี่ย ใจแอนออตพุทไง
โอ้โหปลาหมึกโคตรใหญ่อะ
เออเขาบอกว่าใจแอนน่ะใจแอนในโรเลมอนเหรอ ไหนใจแอนจากโดเรมอนเหรอ
อันนี้คือที่ขุดหินของเราใช่ไหมออม
เออ ใช่คุณตกคุณไปแล้วคุณตกตุยเลยนะ จะทำห้องใหม่ไง ทำห้องสมบูรณ์แบบไง ทำห้องสมบูรณ์แบบที่เราเคยทำอะตอนนั้นน่ะ
โอ้
คุณคุณต้องการหินใช่ไหม
ใช่
เอาไปเลยหกสิบสี่อัน ห้าเก้าก็ได้
ไหนอะ
ไว้มันทางขึ้นนะ นี่นี่นี่
อ๋อ
ทางกลางเลย
ขอบคุณ
เออ คุณครับคุณก็จะได้ของมีประโยชน์ เออคุณชาอะไรเนี่ย คุณไม่เอาอะไรอ่ะคุณทำไมไม่ใช้ไม่ใช้ปืนฮุกอะโอ้ my god จะทำห้องกว้างใหญ่ วัด เอาเรื่องหมดก็น่ากลัวอยู่นะ
ใช่
อืม น่ากลัวน่ากลัวตรงแค่สัตว์ประหลาดเดินมาดูดับบอลมันน่ากลัวสุด
เหรอ
อืม ผมมีหินแบบ น้ำแข็งด้วย
ครับมาเยอะๆเยอะ
คุณต้องการหินเฮ้ยผมไม่ คุณต้องการดินน้ำแข็งไหม สีฟ้า
ๆไม่หรอก
มันเจ๋งนะ ดินอ่ะไอ้ยผมผิด เออถูกแล้ว ดินอ่ะที่สุดยอดอ่ะ
นี่เราได้โคมไฟมาด้วย
เฮ้ยขุดปุ๊บอยู่ต่างโลกปั๊บเลยเนี่ย ฮะ คืออะไร โอ้ยคนป่า น่ากลัว น่ากลัว ขอโทษครับผมแค่เผลอทุบเอง อืมอืมอืม เก็บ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 
ติดโคมไฟเต็มบ้านแล้วนะ
ไปจะไปวันเดี๋ยวไปวัน เฮ้ยหนีเดี๋ยวไปวัน ปิดประตูมันเข้ามาได้ไหมเนี่ย โอ้ยอยู่อยู่อยู่ อีกอันหนึ่งผมจะทำเป็นประตูแบบสุดยอดเลย ห้องนี้ห้องนี้จะทำเป็นห้องพิเศษ